ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า Train Night Market แดนเนรมิตนะครับ ก็เป็นตลาดรถไฟกลางคืน ที่บริเวณแดนเนรมิตเก่า เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นโซนร้านค้าร้านเสื้อผ้า ของใช้กระเป๋าพวกนี้นะครับ จิวเวลรี่ก็มี ครับส่วนนี้ก็เป็นโซนอาหารนะครับ มีเล้งแซบมี อาหารทะเล ต่างๆ นี่นะครับ อันนี้เป็นร้านกรุงเทพอาหารทะเล ตัวนี้ก็เป็นปลาปลาซีฟู้ด อีกฝั่งนี้ก็เป็นเปิดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นปราสาท ในเทพนิยายของแดนเนรมิต